ผีหลอกวิญญาณหลอน โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล่าค่าหัวด้วยผลผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองล่ากันดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ผลแสงอยู่นะทำให้ผมต้องทำการเปลี่ยนผลเป็นผลผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ ซึ่งผมก็มีผลวิญและผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับนี่นะผลรีไวฟุตนะเป็นผลรีไวฟุตนะครับที่ไม่เป็นผลผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับมาเดี๋ยวเรามากินผลผีหลอกวิญญาณหลอนกันเลยนะครับ นี่กินเข้าไปเร็ว มานี่ก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดไอ้นี่ก่อนนะ skill C ก่อนใช่แล้วเสร็จแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ let's go มาแล้วใครอยากโดนผีหลอกเอ่ย มาแล้ว ส่วนผมขอเปลี่ยนจากกีตาร์เป็น ธนูพิษแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมขอเล่นเป็นธนูพิษนะครับไม่ดิผลผีหลอกวิญญาณหลอนต้องใช้กีตาร์ดิไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บเดียว เจอเสือเอ้ย โอ้ เจ้านี่ก่อนนะ โอ้ไม่นะไม่มีกีตาร์ไม่มีกีตาร์สวยไม่เป็นไรครับผมก็ยังสามารถ ดึงกลับมาเอ้าเฮ้ยเคนหลบได้โอ้โหผลผีหลอกวิญญาณหลอนใช้ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ผลเสือผลเสือใจเย็นเราคุยกันได้ โอ้โดนสวย อึบมาได้แล้ว ต่อตอนนี้ผมเปิด VC เลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมมาละรอละมาละเอ้ยเอามาขัดทำไมโอ้ โอ้ไม่นะผลผีหลอกวิญญาณหลอนจะช่วยเราไม่ได้ละ ผลผีหลอกวิญญาณหลอนหลอกผีไม่ได้แล้วช่วงนี้ทุนตก เอ้ยมานี่มานี่
ใครจะรู้จักผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้ my god ผมไม่นะเมื่อกี้ผมไม่รอดได้ยังไงผลผีหลอกวิญญาณหลอนของผมทำไมมันไม่แปลงร่างหรือมันแปลงร่างไปแล้วนี่เปลี่ยนมาใช้กีตาร์ครับ เฮ้ยไม่มีเผานี่นะผมลืมไป
ทำไมต้องใช้กีตาร์
ก็ผลผีหลอกวิญญาณหลอนอะ ไม่ตอนนี้นะครับเหมือนว่าคุณเผ่าเงือกคนนี้นะครับเขากำลังหมดเผ่าไปแล้วนะครับเอ้ยทำไมมันมีแต่คนเล็งผมเนี่ยผมไปแล้วก็ได้ตอนนี้ผมไม่เหลือ ยังไงเรียกว่ายังไง ตีเคนแตกมอนเพื่อนญาติ ดึงต่อสวย ต่อคอมโบครับ ปึ๊บเฮ้ยใจเย็นด้วยใจเย็นด้วยคราวนี้แหละข้าจะเปิดเผ่าให้เจ้าดูอิทธิฤทธิ์ของเผ่ามนุษย์ เผ่ามนุษย์เผ่าที่โหดที่สุดในปัตตภีผมจะตามคุณ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่นะคุณอย่าเพิ่งหนีผมผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้
เหรอ
ตกใจ
หยุดผีหลอกวิญญาณหลอนคนอื่น
ปึ้งโดนกีตาร์ผีหลอกไปดิเอาดิแสงสว่างนี่โดนผีหลอก
ต้องหลอนด้วยทำไมคุณจะต้องผีหลอกวิญญาณหลอนคนอื่นอ่ะ ทำไม
จะตามแกจะตามแกอ๋อไม่รู้จะโดน เฮ้ย ตึงนะนี่ตึงไม่ตึงอะไรหรอกแค่เล่น skill วีผลพระ เฮ้ยโอ้เข้าไปขัดโอ้แล้วเปิดเคนค้างอีกไปละโอ้บิดละผีหลอกวิญญาณหลอนหนีละ สวัสดีครับผีหลอกวิญญาณหลอนมานี่เลยครับผีหลอกวิญญาณเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิเกือบแตก เฮ้ย
เกมนี้ไม่มีเซนเอาซะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเพราะผลพระอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับเอ้ย skill C สิ มาละมาเริ่ม PVP กันเลยฮัลโหล คนมาโดนผีหลอกวิญญาณหลอนกันดีกว่านะครับ
โอ้ย
มังกรโอ้โหผลมังกร
ตอบ โอเคหมา
มาเรียบร้อยไม่โดน เล่นโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ยมังกร มังกร ตำรามังกรโอ้
โอ้ย
ผมขอเรียกว่าผลนี้ว่าผลผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับตามเทรนสักหน่อย
Stop Stop bro
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพลาด พี่ ดื้อดื้อ เดี๋ยวเอ้าเฮ้ยเปิดเก่งเก่งเหมือนกันนะเนี่ย บิดก่อน very good
โอเค
ปุ๊บมา ไม่โดนโอ้ยอันนี้คนนี้น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ 3M เลยเหรอ
ที่ดิ
3M ไม่เป็นไรผมมีร่างสองอยู่
เอา 3M
ค่อนข้างจะอึดเลย ยิงเอ้าโอ้พุ่ง
เฮ้ย 3M หมอพอดี 3M กาก
มาเอ้าไม่โดนอีกแล้วโดนดึงละ เมื่อกี้เกือบโดนดึงละรู้สึกว่าเขาจะปิงนะเนี่ย skill delay ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ต้องเปิดสักหน่อย
พอดีกับผีหลอกวิญญาณหลอนคนอื่น
ผีหลอกวิญญาณหลอน อ้าวโดนบิดคมๆเลยครับ เปิดเผ่า V4 ไปเลย เปิดเผ่าด้วยอีกหนึ่งว้าว มาดิ
เอามาจะมีผีหลอกวิญญาณหลอน
เอ้ย ผลวิญญาณหลอนนี่เล่นยากมากเลยนะครับเนี่ย
เกมหมา
เผ่าสกายว้าวโดนจ่อโดนจ่อเข้าไปโดนจ่อเข้าไปอ้าว ผีหลอกวิญญาณหลอน
อีงง
กีตาร์วิญญาณหลอน
มากูงงไหม
มาเอาโอ้ยไม่ คนผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยโอ้ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ ใจเย็นๆก่อนเฮ้ย เดี๋ยวจะโดนปิดที่ด้วยผลผีหลอกวิญญาณหลอน เอ้ยโชคดีนะครับตอนนี้ผมกลายเป็นร่างโครงกระดูกหรือยังไปละโอเคผมบิดละผมบิดละไปละ ไปละ <laughs> ไม่อยากเล่นด้วยไม่อยากเล่นด้วยไปละคามุย คามุยอ๋อก็ได้ก็ได้มาเล่นด้วยก็ได้ ผีหลอกวิญญาณหลอน ไปอีกละเอาอีกละ แต่โชคดีตอนนี้ผมร่างกระดูกแล้วผมจะไม่มีร่างต่อไปให้ใช้ละ ไม่โดดเลยแต่ตอนนี้ผมต้องบิดก่อน บินหนีก่อน เฮ้ยฉันไม่อยากสู้กับนายเลย โดนผีหลอกวิญญาณหลอน เว้ย สวยรอดเฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน เอ้าเฮ้ยปิงแล้ว ปิงทำให้ฉัน เสียจังหวะในการคอมโบ เอ้ยเกือบละเกือบละบิดละ
พอดีโดนพิงกินตูด
บิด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 ก่อนบิดก่อนเปิดเผาอยู่ซะด้วย ไปละ เนี่ยเล่นบักหมัดก็ไปละไปละ ไปละบ๊ายบาย <laughs> อ๋อ
ตบมือคือ
ไม่โดนพลาด เรียบร้อยเปิดเคนหลบได้ครับ ไปละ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 วิ่ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผลผีหลอกวิญญาณหลอนไปแล้วครับ ไม่โดนด่าใช่ไหมโอเคคุณเป็นคนที่นิสัยดีมากครับคุณไม่ด่ากับผมนะครับ ผมขออนุญาต เปิดเลยละกันเอาปิดพีพีว่ะ ไปละโอ้ my god โอ้ไม่โมจิโมจิใจเย็นโมจิใจเย็นเราคุยกันได้ โชคดีนะครับผมมีสองร่างนะครับตอนนี้ถ้ามันทำเรื่องเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ
แย่มาก
เฮ้ยใจเย็นดิพี่ เปิดเคนเปิดเคนหลบ very good สวย สวยผลผีหลอกวิญญาณหลอนครับ เจอพลัง โดน เอ้ยทำไม skill พลาดอีกละ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว very good คราวนี้มีร่างเดียวละ เรียบร้อยไม่โดนเอาเปิดเผาได้แล้วเราก็บิดสิครับเพราะเรามีร่างเดียวด้วยครับ ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วบ้าจะไปไหนเฮ้ยไม่บอกกระโดดพี่บอกกระโดดพี่ ผลผีหลอกวิญญาณหลอน
ไหม
เหมือนว่าสองคนนี้จะลุมหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งลุมนะเพื่อนเอ้ยสกายสกายสกายกับเลยนะกูนอย่าเพิ่งลุมครับพี่สอง
สกายกินเบียร์
ว้าวเกือบแตกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาอย่ามาโอ้ โอ้ย ตื่นตื่นตื่นเอ้ยจะหมอนี่จังเลย ไม่ดิ 3M ดูตึงกว่า
อันนี้คือรหัสหลอกมัน
ไม่โดนผีหยอกวิญญาณหลอน อย่าเพิ่งเข้ามาแจมพี่
สวัสดี
อะไรอ่ะ อย่าเพิ่งเข้ามาแจมพี่ใจเย็นๆมากันทีละคน
วันนี้น่าจะรู้จักชื่อดีนะ เคยโดนเกหรือไม่
ปึ๊บ อ้าวจับโดนเฉยเฉยสวย เรียบร้อยแตกอีกหนึ่งครับ ไปละบิดละ เก็บคิวมา2คิวก็ถือว่าดีแล้วนะครับไปละ3คิวอิ่มๆค่าหัวอิ่มๆเป็นของผมหมด โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับหลังจากการต่อสู้ที่ใช้เวลายาวนานพอสมควรนะครับ
เยซู
ต่ออีกรอบหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้เผากูน ดีจังเลยผมอยากรู้ combo นะครับเราต้องดู combo เขาให้ได้ก่อนนะครับมังกรเดี๋ยวเพิ่งมาแจมเพื่อนโอเคไปละไปแล้วก็ได้ เฮ้ยไม่ตีกันจริงดิ เข็นค้างซะด้วย อ๋อ ไม่โดนเย่ จับโดนครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผีหลอกวิญญาณหลอนอย่าเพิ่งผีหลอกวิญญาณหลอน ตกใจเกมมันแหลกตีกันแบบเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยไม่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 3/3ตอนนี้ครับ ผีหลอกวิญญาณหลอน เฮ้ยช่างมันเถอะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่า อึบโดนย่ำกำหม่อมย่ำกำหม่อมย่ำกำหม่อมเอาดินี่เนี่ยลุมกันดีนักเรียกเพื่อนมาเลยเอาดิเอาดิออกเกมหนีเลยเอาดิ GG เลยหนึ่งทีครับจริงๆลุงไม่ผิดนะครับแต่ว่าผมแค่อารมณ์เสียเฉยๆ <laughs> ผมอารมณ์เสียนะครับโอเคจบกันเข้าดีครับ bye bye ดีจังเลยครับฟู่